สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโป่ง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมงานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นางสาวกนกนันท์บัวสบานครูศูนย์การเรียนรู้รับสมัครนักศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีวินัยสุนทรมัจฉะครูศูนย์การเรียนรู้รับสมัครนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุนันทาจินดาสวย ครูศูนย์การเรียนรู้รับสมัครนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวพรวิมลปลื้มจิต ครูศูนย์การเรียนรู้รับสมัครนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้ง สิบห้า ตำบล ร่วมวิเคราะห์ความต้องการของประชาชนสำหรับจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองร่วมกับชุมชน เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำแผนระดับชุมชนสำหรับจัดกิจกรรมให้ตรงกับความต้องการของประชาชน กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโป่ง จัดโครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่าน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโป่ง วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายเกียรติศักดิ์หอมเย็นใจ นายอำเภอบ้านโป่งเป็นประธานโครงการ กิจกรรมการประกวดเรียงความ กิจกรรมประกวดอ่านร้อยแก้วร้อยกอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกับใหญ่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านกิจกรรมใบ้คำสุภาษิตไทย ให้กับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลกลับใหญ่ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิต และการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับผู้สูงอายุตำบลกลับใหญ่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ตำบลกลับใหญ่ โดยครูศูนย์การเรียนรู้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กและเยาวชน ผ่านสื่อหนังสือการ์ตูนและเกมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการอ่านในพื้นที่ตำบลนครชุม โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จัดบอร์ดและมุมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ตำบลนครชุม โดยครูศูนย์การเรียนรู้มอบหนังสือส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ตำบลนครชุม โดยครูศูนย์การเรียนรู้จัดกิจกรรมผ่านสื่อเกม ทายคำสุภาษิตไทย ให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไปในพื้นที่ตำบลนครชุม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ตำบลบ้านม่วง โดยครูศูนย์การเรียนรู้มอบหนังสือส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมงานเครือข่าย ร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์กับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดราชบุรี วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูสกรระดับอำเภอบ้านโป่ง ร่วมรดน้ำขอพร นายเกียรติศักดิ์หอมเย็นใจ นายอำเภอบ้านโป่ง เนื่องในวันสงกรานต์ ตามประเพณีและวัฒนธรรมไทย นางสาวพรวิมลปลื้มจิต ครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ ร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ตำบลกลับใหญ่ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลกลับใหญ่ จัดกิจกรรมขับเคลื่อนหมู่บ้านไม่ขายเสียงของตำบลกลับใหญ่ โดยคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลกลับใหญ่ จัดกิจกรรมขับเคลื่อนหมู่บ้านไม่ขายเสียงของตำบลท่าผา โดยคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าผา จัดกิจกรรมขับเคลื่อนหมู่บ้านไม่ขายเสียงของตำบลบ้านม่วง โดยคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลบ้านม่วง จัดกิจกรรมขับเคลื่อนหมู่บ้านไม่ขายเสียงของตำบลนครชุม โดยคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลนครชุม นางสาวพรวิมลปลื้มจิต ครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วมโครงการลานวัฒนธรรม ณ วัดหนองกลางด่านตำบลกับใหญ่ โดยจัดกิจกรรมฝึกอาชีพ การทำสลัดโลให้กับเด็กและประชาชนที่สนใจ นางสุนันทาจินดาสวย ครูศูนย์การเรียนรู้ นำนักศึกษาเข้าร่วมงานประเพณีสงกรานต์ กิจกรรมข้าวแช่แห่ปลา ณ ลานวัฒนธรรมบ้านม่วง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี